พี่เบฟกินแซนด์วิชก่อนพี่ นี่กาแฟด้วย
นี่อะไร มึง roleplay เป็น maid เหรอแล้วใส่ชุด maid ไปด้วยเลยอะ
ผมใส่ได้นะ ถ้าในท่านต้องการ
เล่นอะไรของมึงเนี่ย
ผมล้อเล่นนะพี่ แต่ถ้าพี่ไม่สบายใจเนี่ย ถือว่ามันเป็น option เสริมของเด็กเบฟแล้วกัน
มึงกล้าเรียกตัวเองเป็นเด็กเบ๊บเหรอ กูยังไม่ตัดสินใจเลยว่ามึงผ่านหรือเปล่า
ทดลองขับกันมาหลายรอบขนาดเนี้ย ถ้ายังไม่ผ่านอ่ะ ผมไม่มาแล้วนะ
ผ่านก็ได้ กูยอมให้มึงเป็นเด็กเบ๊บก็ได้
ผมได้เป็นเด็กเบฟจริงเหรอพี่
แต่ กูช่วยมึงแค่เรื่องรถนะ ส่วนออดิชั่นน่ะ กูไม่ช่วย ฝีมือใครฝีมือมันโอเคไหม
ไม่เป็นไรเลยพี่ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว พี่อยากได้อะไรอีกปะ หรือว่าผมนวดให้ไหม
ไม่ต้อง อะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณนะครับพี่เบฟ
เออ
นั่งต่อนั่งต่อ
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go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  All together. Let's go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  Now and forever. Let's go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  Moving at the speed of love. Moving at the speed of love. เร่งความเร็วให้แรงกว่านี้พุ่งทะยานให้ไกลนี้ Moving at the speed of love. จะพร้อมใช่ไหมบนทางที่ท้าทาย